คือโอ้ยขอบคุณป้านีแกงใต้ค่ะให้หัวใจด้วย ให้อุ้มใจ วันนี้เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตซึ่งงานเนี้ย หามาตั้งแต่ ตั้งแต่ เป็นงานเก่าค่ะงานนี้จะได้ราคาไม่แพงมาก แต่ก็ต้องไปเพราะรับเข้ามาแล้ว <coughs> เป็นงานตั้งแต่เราเล่นเอ่อ เดือนอะไรนะที่พ่อน้องนุ่นเล่นด้านขุนทศอะค่ะ อืมตั้งแต่ครั้งนั้นนะคะหานานมากแล้ว จ้ะใช่วันนี้เล่นใกล้ให้ลุงฟ้านอน ให้เต็มที่นะคะ สวัสดีแม่ตีค่ะ วันนี้เราก็เริ่ม เดือนที่สอง งานที่หนึ่งของเรานะคะและก็จะยาวๆไปหนึ่งเดือนเต็มๆเดือนนี้อาจจะเดินทางกันเยอะนิดนึงแล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ว่า ตอนนี้ มีคน เอ่อมีคนอะ ทำใบสัญญาลิเกปลอมขึ้นมานะคะ เต็มแล้วค่ะคุณเชษฐ์ คือ เอ่อไปทำไปบอกวัดว่าหาลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีไว้แล้วนะ แล้วก็หาไว้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแล้วก็เป็นงานแก้บน เอ่อ มัดจำไปห้าหมื่นบาทเราก็ถามวันที่เท่าไหร่คะสวัสดีคุณแวววิภาค่ะเราถามวันที่เท่าไหร่เขาบอกวันที่หกเมษา แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะวันที่หกเราเล่นวัดเพิ่มทานเป็นสารวัตรกำนันพระกพลเป็นผู้หาแต่ผู้หญิงคนนี้ไปโกหกทางวัดว่าหาเราไว้ อ่าแล้วก็มัดจำไปแล้วห้าหมื่นแต่ในกรณีที่ไปโกหกทางวัดเรื่องอะไรรู้ไหมคะเรื่องว่า อืม เขาบอกว่าเขาหาลิเกไปแก้บนเนี่ยทางวัดอาจจะเก็บเก้าอี้ได้ได้เงิน เขาก็เลย ให้ทางวัดร่วม จะเช่าเก้าอี้เออจะเช่าเก้าอี้แล้วก็จะจัดร้านค้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ไปขอเงินกับทางวัดว่าขอเงินค่าเช่าเก้าอี้หน่อยสิเดี๋ยวลิเกมาแก้บนทางวัดจะเก็บตังค์ได้มากมายสรุปความวัดก็เลยโทรมาหาเรา ว่านี่ใช่ลิเกรุ่งฟ้าไหม เราก็บอกว่าใช่ค่ะจะเป็นพระนะใช่ค่ะวันที่หกคุณได้เล่นวัดอะไร ชื่อวัดศรีสุขหรืออะไรสักอย่างที่อยุธยาไหมบอกไม่ใช่ค่ะวันที่หกเล่นวัดเพิ่มทานของสี่ค่ะ เขาบอกอ๋อ แม่แสดงว่าผู้หญิงคนนี้หลอกเราก็เลยว่าเอางี้ดิคะเขาหลอกเขาก็เล่าเรื่องเป็นมาให้ฟังว่าเป็นยังไง ในกรณีที่หลอกทำวางมัดจงมัดจำเขาก็ส่งสัญญาให้เราดูสรุปเป็นสัญญาปลอมค่ะแล้วชื่อเนี่ย ปลอมทั้งหมดเลยปลอมทั้งกระทั่งคนชื่อรับงานเอาชื่อกฤษดาไปลงแล้วก็ไปเอา เอาการโอนเงินน่ะของใครมาก็ไม่รู้ว่าโอนมาห้าหมื่นบาทโอนไปที่ใครก็ไม่รู้ต่างๆแล้วก็มาแอบอ้างว่าโอนมาที่เราเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะถ้า ไม่ใช่ คุยกับแม่ แม่ใหม่นะแล้วก็ไม่ใช่เบอร์นี้แล้วหนังสือสัญญาของแม่น่ะจะเหมือนกันทุกที่ลักษณะเดียวกัน ก็อย่าไปเชื่อนะคะ เขาก็น่าจะทำอีกทีนี้เราก็เลยบอกพระว่าไม่ใช่นะคะ พระเนี่ยเขาจะมีอะไรนะเราก็ถามว่าเอออาจารย์ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรมั่งไหมคะ ก็ลงในกลุ่มด้วย ว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอารูปให้ดูแป๊บนึง เขาจะเอาเป็นหนังสือสัญญาซึ่งซึ่งปลอมมากค่ะแล้วก็มีรูปน้องนุ่น มีลายเซ็นของกฤษดา ไม่ได้ลายเซ็นหรอกค่ะเป็นใช้พิมพ์เอาอะ พิมพ์ชื่อว่ากฤษดาเป็นคนรับงานอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่อะ โกหกชัดๆสวัสดีค่ะ อืมเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ด้วย ดีนะคะเขาก็ไม่เชื่อ เหมือนจะมาขอเงินวัดอะ เนี่ย เออเป็นรูปนี้ เนี่ยค่ะเห็นไหม ซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าหนังสือสัญญาแม่จะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ หนังสือสัญญาแม่ถ้าเจ้าภาพทำไปแล้วว่ารู้จะว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนี้คุณเห็นไหมเนี่ยลงชื่อกฤษดาด้วยและก็ไอ้ที่ที่ลงเนี่ยไม่ใช่ชื่อเนี่ยเนี่ยการโอนเงินเนี่ยไม่ได้โอนให้เราด้วยโอนให้ใครก็ไม่รู้ เออ ข้าพเจ้า นางพรนิภา พุทธบุตร อยู่บ้านเลขที่เท่านี้ตลาดตำบลลาดชิดผักไห่ได้จัดหาลิเกรุ่งฟ้าน้องนุ่นมาทำการแสดงใช้บน รวมทั้ง อ๋องานบวชสามเณรภาคฤดูร้อน วัดศรีสี่กุก เนี่ยปลอมมากค่ะอยากจะบอก ใช่เดี๋ยวแม่ว่าจะลง แล้วก็มีลายเซ็นหัวหน้าคณะ <laughs> หัวหน้าลิเกกฤษดาบารมีมีลายเซ็นพยานรับรองด้วยนะคะคุณ ชื่อพิชัยนีอนันต์กฤษดานี่ไม่เคยตื่นมารับงานหรอกค่ะแล้วการโอนเงินน่ะเป็นการโอนเงินจาก นางสาวสุนิสาไปให้คุณมนูอะไรสักอย่างเนี่ยห้าหมื่นบาทซึ่งไม่ใช่เรานะคะ ต่อไปนี้ก็ ระวังกันด้วยนะคะทางวัดแถวแถวอยุธยาเนี่ยค่ะปลอมชัดๆเลยแล้วรูปน้องนุ่นไปใส่ด้วยนะ เห็นไหมคะ อืม พระเขาก็เลยโทรหาแม่แม่บอกไม่ใช่แล้วค่ะอาจารย์ น่าจะหลอกแหละ แสดงวันที่หก อืมคิดได้ไงนะ วันที่หกเมษายนโดยตกลงกับคณะลิเกได้ทำสัญญารับเงินจากเจ้าภาพไปแล้วห้าหมื่น คงเหลืออีกหนึ่งแสนจะได้รับเจ้าภาพวันที่หกกราบขอบคุณเจ้าภาพคณะพระสงฆ์ โอ้โหเราไม่เคยเขียนอย่างนี้เลยนะคะ โดยทางวัดจะเป็นผู้จำหน่ายเก้าอี้ ให้แก่ทางวัดตัวละหนึ่งร้อยบาทหน้างานอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยกฤษดาไม่เคยตื่นมารับงานละจ้ะแม่คุณแม่ขนุนหนัง นี่ค่ะ หนังสือสัญญาแม่นะคะรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะคะ จะไม่มีรูปอะไรทั้งสิ้นจะมีแต่ว่านู่นนี่นั่นเล่นที่ไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะคะแต่ถ้านั้นไม่ใช่พอเขาส่งให้เราบอกโอ้ไม่ใช่แล้วค่ะอาจารย์ อืม ไม่ใช่แหละ ลอกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาจะลอก หลอกก็ ไม่เป็นผลเพราะว่า มัน มันไม่ใช่เราอะเราก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวมันเอาเลียนแบบโอเคใครอย่าอย่าไปแคปอันนั้นลงนะ ดูทอดจิตเนี่ยเหตุกะแล้วต้องใบแน่เลย <laughs> คุณพระตั้งแต่กฤษดารับงานถูกต้อง แค่ตื่นไปงานอย่างแทบจะไม่ทันเลยทุกวันนี้ใช่ใช่ถูก มีหลายอย่างแล้วพระก็ว่าไงวะ คุณก็นี่มากเลยนะ คุณดังมากเลยนะ <laughs> เขาเอามาลอกเลยบอกไม่ละเจ้าอาจารย์เขาก็คงเห็นว่า อืม เขาก็คงเห็นว่า เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งว่า เรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอจะมีงานสวัสดีจ้ามุก ตลกมาก บอกว่ากฤษดาเซ็นลายเซ็นกฤษดานะไม่ได้ลายเซ็นเราใช้พิมพ์เอาอะ ตัวหนังสือมันเท่ากันไม่ได้เหมือนคนเขียนนะคะ ชีวิต วันนี้ของใช้วันนี้รับมานานแล้วค่ะ ฝากให้ใครไปลงทันทีไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นว่าอะไร มองฟ้าราตรี ดังมากหมายถึงเสียงใช่เสียงแม่ดังเอ๊ะคุณใบ เดี๋ยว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 คุณใบนี่เจอกันหน่อยไหมคุณใบเป็นแฟนใครคะ คุณใบ คุณใบเป็นแฟนใครคะ